เรียบร้อยเลยเป็นไงเจอปัญหาเมื่อทะเลาะเบาะแว้งกันมีแต่ปัญหาอย่างเดียวไม่มีดีเลยมีแต่โทษอย่างเดียวไม่มีประโยชน์เลยพอเวลามันเป็นอย่างนี้ปุ๊บเพราะอะไรมันเกิดจากการที่เราคิดไม่เลิก พระพุทธเจ้าจึงสอนให้เราเนี่ยยุติการคิดแต่ความคิดมันหยุดไม่ได้งั้นเปลี่ยนเรื่องคิดจากเดิมไปคิดเรื่องที่อาฆาตพยาบาทมาดร้ายเกลียดชังจะทำร้ายทำลายมันยังไงเปลี่ยนใหม่กลับมาคิดอยู่เฉพาะในบริบทที่เป็นประโยชน์ต่อตัวเราคิดเฉพาะในสิ่งที่เป็นกุศลต่อตัวเราทำยังไงล่ะพรหมวิหารสี่สอนไปแล้วเมื่อกี้นี้เมตตามันเลยมันเกลียดเราใช่ไหมมันด่าเราใช่ไหมมันอาฆาตพยาบาทมาดร้ายมันใช่ไหม นึกในใจไม่ต้องไปพูดกับมันนะมันไม่เข้าใจหรอกเดี๋ยวงง พอเวลามันด่าเรามาไปยืนสัพเพสัตตาเดี๋ยวมันงงนะใช่ป่ะพอเวลามันด่าเราจะไปสัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายอย่างงงนะเดี๋ยวมันจะด่าว่าเป็นบ้านะอาจจะไม่ได้ทำงานที่นี่ต่อส่งโรงพยาบาลศรีธัญญานะ ให้คิดในใจปรารถนาดีกับเขาตลอดเวลา มีความรู้สึกในใจว่าอะไร เขาคงมีความทุกข์แหละเขาถึงได้ด่าเราขนาดนี้ปล่อยเขาไปตามเหตุตามปัจจัยเนาะเราเป็นผู้มีปัญญาแล้วเขาปล่อยให้เขาบ้าต่อไปอย่างนี้แหละไม่เป็นไรหรอกเราเป็นผู้มีปัญญาเราเป็นผู้ได้ยินได้ฟังธรรมมาแล้วเราจะแก้ไขที่ตัวเราเองเราจะไม่แก้ไขที่เขาดีกว่าปรารถนาเดียวเขาเถอะสงสารเขาเถอะเห็นไหมเนี่ยเขากำลังด่าเราดูสิหน้าดำคล้ำเครียดรู้กำลังด่าเราจริงจังเขาน่าสงสารมากเลยนะดูสิเรากำลังยิ้มแฉ่งเบิกบานอยู่ในใจลมหายใจเข้าลมหายใจออกอยู่กับเราตลอดเวลา ขอให้เขาพ้นจากความทุกข์นี้สักทีหนึ่งเนาะเนี่ยเราไม่โกรธไม่เกลียดไม่อาฆาตพยาบาทมาอะไรแสดงว่าเราพ้นจากความทุกข์มันเปลี่ยนเรื่องคิดเห็นปะไปคิดเรื่องนี้แทนพอเวลามันคิดแบบนี้มันจะโกรธได้ไหมมันโกรธไม่ลงหรอกเพราะอะไรมันคิดแต่เรื่องดีแต่ที่เราโกรธเกลียดอาฆาตพยาบาทมาดร้ายเขาเพราะอะไรเพราะเราคิดเรื่องไม่ดีกับเขามันจึงเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้เรายิ่งโกรธอาฆาตพยาบาทอยากจะเบียดเบียนเขาตลอดเวลา ดังนั้นพระพุทธเจ้าจึงปรับให้ปรับเราที่ความคิด เปลี่ยนวิธีคิดนิดเดียวไปคิดจากเรื่องอกุศลเนี่ยเปลี่ยนมาคิดเรื่องกุศลแทนอย่าไปคิดในเป็นเรื่องที่เป็นอกุศลเอ้ยเรามีเวลาถึงกี่โมงเนาะ10 โมงตรง
10 โมงตรงแล้วก็ถ่ายแล้วก็ถามตอบครับ
อ๋อถึง 10 โมงครึ่งใช่ไหมอ๋อโอเค จะได้รู้ว่าต้องเริ่มถามตอบตอนกี่โมง ที่นี่จะมีคนถามคำถามเยอะไหม ไม่ต้องกลัวนะเพราะมันโดนแน่อยู่แล้วนะ <laughs> อันนี้ไม่ต้องกลัวเลยคิดว่าจะมีคนถามเยอะไหมอาจารย์จะได้เผื่อเวลาให้เยอะขึ้นช่วงถามตอบ เยอะใช่ไหม อ๋อเยอะโอเคถ้างั้นหรือว่ามีใครจดคำถามไว้ก่อนแล้วมาเอากระดาษขึ้นมาก็ได้นะ ถ้ามันไม่กล้าถามอย่างเงี้ยจดรอไว้เลยแล้วก็เดี๋ยวให้คนเก็บกระดาษมาให้อาจารย์ก็ได้หรือมีความอาถรรพ์ชาญชัยถามก็ได้ เดี๋ยวตอบให้ไม่ต้องกังวลเผื่อ เมื่อกี้พูดถึงไหนแล้วเนี่ย ด่าใช่ไหม พูดถึงด่าเรามีความเมตตาสงสารต่อเขาปรารถนาดีกับเขา ใช้หลักคุณธรรมจริยธรรมเรียกว่าการเจริญเมตตาการเจริญเมตตาไม่ใช่ไปนั่งสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเพราะมันใคร่ครวญตามไม่ได้ วิธีการคือปรุงแต่งจิตขึ้นมาเลยคิดเลยเราปรารถนาดียังไง รู้ไหมว่าทำไมอภัยทานเนี่ยมันถึงได้ผลมากมากมายมหาศาล เพราะอภัยทานเนี่ยมันให้ได้ยากเวลาเราเกลียดใครสักคนหนึ่งแล้วจะให้อภัยเขามันยากนะเราเกลียดใครสักคนหนึ่งแล้วจะคิดดีกับเขาก็ยากเพราะเวลาเราเกลียดใครมันต้องคิดแต่เรื่องแย่ๆของเขาถูกต้องปะเราจึงเรียกว่าขึ้นชื่อได้ว่าเกลียดแต่ใครก็ตามที่สามารถให้อภัยคนคนที่เราเกลียดได้แล้วคิดดีกับคนที่เกลียดได้มันจึงได้ผลมากที่สุดเพราะอะไรมันตัดความเป็นตัวเองออกทางใจไม่เบียดเบียนอาฆาตพยาบาทมาลาเขาพระพุทธเจ้าจึงบอกว่าสิ่งที่ทำได้ยาก มันจึงเป็นสิ่งที่ได้ผลมากอานิสงส์มากที่สุดดังนั้นเวลาเราเกลียดเราโกรธเราอาฆาตพยาบาทมาดร้ายแล้วปรารถนาดีกับเขามันคิดไม่ออกนะเพราะมันจะคิดแต่เรื่องแย่ๆของไอ้คนนั้นเพราะเรานั่งตามดูเรื่องเลวๆซ้ำๆของมันเนี่ยแล้วเราจำได้ในหัวเราเนี่ยมันมีแต่เรื่องเลวๆชั่วๆเราลองจินตนาการเราเคยมีแฟนแล้วอกหักอะ แล้วแฟนเรามันไปนอกใจเราอะถ้าที่เราไม่ได้ผิดอะไรเลยมันจะแค้นมากถูกป่ะมันจะคับแค้นใจสุดๆคำถามคือมันจะจำเรื่องดีหรือจำเรื่องเลวมันจะจำแต่เรื่องเลวฝังในใจเห็นกี่ทีกี่ทีก็จะอาฆาตพยาบาทมาดร้ายตามด่าจองล้างจองผลาญไม่เลิกถูกต้องป่ะ แต่ถ้าเราเปลี่ยนใหม่เป็นคิดดีได้ เรามันนอกใจเรา ขอให้เขาไปเจอคนใหม่ที่ดีกว่าเดิมเนาะขอให้เขาไปเจอคนที่ดีๆกว่าเราเรามันไม่ดีเองแหละเขาคงเจอที่ดีกว่านี้คิดว่าจะมีสักกี่คนที่คิดแบบนี้ได้ เนี่ยเรียกว่าบุคคลที่หาได้ยาก มันหาได้ยากใครที่จะคิดแบบนั้นอ่ะแต่ถ้าคิดได้อาจารย์ถามว่าใครเป็นคนมีความสุข ก็ตัวเองอ่ะเป็นคนมีความสุขมันจะไปมีความสุขที่ใครดังนั้นการกระทำทุกการกระทำการให้อภัยทุกการให้อภัยมันไม่ใช่เพื่อให้เขาพ้นจากวิบากกรรมเขาไม่มีวันพ้นจากวิบากกรรมคือการกระทำของตนเองเขาต้องได้รับผลในวันหนึ่งข้างหน้าแต่การให้อภัยมันทำให้ตัวเองนั่นแหละสบายใจ การให้อภัยนั่นแหละคือการที่เราปล่อยวางใจได้ดีที่สุดทำให้ตัวเองมีความสุขได้ในปัจจุบัน แต่ใครไม่อยากมีความสุขในปัจจุบันก็มีความทุกข์จมไปมีความอาฆาตพยาบาทมาดร้ายต่อไป ดังนั้นเวลาเราไปอ้อนวอนขอร้องให้เขากลับมาไปสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาให้ชีวิตดีขึ้นแล้วเราก็อ้างว่าทำแล้วสบายใจ ไปขอผัวขอเมียที่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วสบายใจไปทำพิธีกรรมสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาแล้วสบายใจมันไม่ได้สบายจริงการสบายใจจริงๆคือการกลับมาแก้ที่ใจของตัวเองคำถามคือเวลาไม่สบายใจไม่สบายใจที่ไหนใจความรู้สึกแล้วเวลาจะถอนความไม่สบายใจต้องถอนที่ไหนถอนที่ใจคือความรู้สึกมโนกรรม ดังนั้นถ้าเราไม่สามารถถอนความรู้สึกออกตรงนี้ได้เรียกว่าอุปทาน มันจะไม่สามารถถอนออกจากความทุกข์ตรงนี้ความสบายใจย่อมไม่เกิดขึ้น ความสบายใจจะเกิดขึ้นกับผู้ที่สามารถปล่อยวางอารมณ์ของตัวเองได้เท่านั้น เพราะฉะนั้นความสบายใจจริงๆจะเกิดขึ้นในใจของเราจนเรียกว่าเป็นปกติแห่งความสุขในปัจจุบันไม่ทุกข์ร้อนไม่เดือดร้อนต่อสิ่งใดบุคคลนั้นต้องเป็นผู้ที่สามารถวางเรื่องนั้นลงได้ คำถามคือเวลาจะวางเรื่องใดเรื่องหนึ่งลงได้ต้องวางยังไงวะเนี่ย คำถามต้องวางยังไงก็ต้องวางโดยการไม่เข้าไปยึดมั่นในถือมั่นในสิ่งนี้ว่าเป็นของเรา การไม่เข้าไปยึดมั่นถือมั่นเช่นอะไรการที่เราไปเพลินพอใจตาเราไปกระทบมัน ดอกไม้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากได้ดอกไม้อันนี้จังเลยเมื่อตาไปกระทบเนี่ยผัสสะไปกระทบปุ๊บมันทำให้เกิดเวทนา อารมณ์ของความสุขมันเกิดขึ้นมันเห็นว่าไอ้เนี่ยมีถ้าเราได้มันมานะเราจะมีความสุขถ้าเราครอบครองมันได้เราจะมีความสุข พอเวลาตาเราไปมองเห็นอารมณ์มันปรุงแต่งขึ้นมาทำให้เกิดความสุขขึ้นมา ตัณหาคือความอยากจึงเกิดขึ้นทีนี้อยากได้แล้วเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่อยากได้อยากมีอยากเป็นจึงไปแสวงหามันมาเมื่อได้มาเป็นของตัวเองจากเดิมตอนแรกเราไม่ได้ซื้อมาเป็นของเราไหมไม่เป็นแต่เมื่อเราจ่ายตังไปเอามันมาเป็นของเราเป็นของเรายังเป็นแล้วก่อนหน้านี้ยังไม่เป็นของเรายังไม่ได้ซื้อมาถ้าไอ้สิ่งนี้พังจะทุกข์ไหม ย่อมไม่ทุกข์เพราะยังไม่เป็นของเราแต่เมื่อไหร่ไปซื้อเอามันมาวางไว้นี่ของฉันพังล่วงแตกทุกอย่าง ทุกแล้วเพราะอะไรของฉันแต่คำถามคืออันเดียวกันไหม อันเดียวกันก่อนหน้านี้ไม่ใช่ของฉันหลังจากนี้เป็นของฉันทุกเพราะอะไรทุกเพราะเป็นของฉัน คำถามคือถ้าไม่ใช่ของฉันทุกไหม ย่อมไม่ทุกข์แล้วรู้อยู่แล้วว่าไม่ใช่ของฉันย่อมไม่ทุกข์แล้วไปเอามาเป็นของฉันเพื่ออะไร ดังนั้นเราทุกข์ร้อนกันเพราะความอยากแล้วไปยึดมั่นถือมั่นสิ่งนั้นว่าเป็นของเราไปเอาไอ้สิ่งเนี้ยมาเป็นของตัวเราเองไปยึดเอามาสุดท้ายแล้วเราจึงทุกข์ร้อนเพราะไอ้สิ่งนี้ อาจจะถามว่าถ้าเราไม่เอาคนนี้มาเป็นสามีภรรยาเราเราจะทุกข์เพราะไอ้คนนี้ได้ไหม ไม่ได้เพราะอะไรมันไม่ได้เป็นสามีภรรยาเราแต่ถ้าเราไปเอามันมาเป็นสามีภรรยาของเราทุกข์ไหมทุกข์ร้อนทันที ไม่มีลูกจะทุกข์เรื่องลูกได้ไหม ไม่มีสามีภรรยาทุกเรื่องสามีภรรยาได้ไหมไม่มีบ้านไม่มีรถทุกเรื่องบ้านเรื่องรถได้ไหมไม่มีหนี้ทุกข์เพราะหนี้ได้ไหมย่อมไม่ได้ดังนั้นแสดงว่าอะไรเราเข้าไปก่อร่างสร้างตัวในสิ่งสิ่งหนึ่งให้เกิดปรากฏขึ้นมาแล้วเข้าไปสยบมัวเมาในสิ่งนี้จนนำมาซึ่งความทุกข์ร้อนในชีวิตของเราเราจะดูแลใครก็ตามจะสร้างเหตุปัจจัยในการทำกิจการงานใดก็ตามเมื่อเราทำแล้วเราไปยึดมั่นถือมั่นว่าไอ้คนคนนี้ต้องดีแบบที่เราต้องการต้องพอใจแบบที่เราต้องการต้องให้เขาเนี่ยเป็นไปตามสิ่งที่เราต้องการ คำถามคือถ้าเราไปยึดเป็นแบบนี้แล้วเขาไม่เป็นใครเป็นคนทุกข์ เรานะเป็นคนทุกข์เพราะอะไรอ่ะเพราะเราไม่ยอมรับตามความเป็นจริงว่าเขาเป็นของเขาอย่างนั้น ดังนั้นการทำตามหน้าที่ย่อมได้ผลใหญ่ย่อมได้อานิสงส์ใหญ่ถ้าการทำตามหน้าที่นั้นไม่หวังสิ่งใดตอบแทนกลับคืนมา ดังนั้นทุกวันนี้เราต้องกลับมาดูตัวเองว่าสิ่งที่เราทำอยู่ในปัจจุบันเราหวังสิ่งใดตอบแทนกลับคืนมาหรือเปล่า ถ้าเราหวังผลผิดหวังเสมอจำไว้ไม่มีใครหวังสิ่งใดคาดหวังในสิ่งใดแล้วจะไม่ทุกข์นั่นหมายความว่าทุกวันนี้ที่เรานั่งทุกข์กันจะเป็นจะตายร้องไห้น้ำตาไหลในการใช้ชีวิตเพราะเราคาดหวังว่าต้องเป็นแบบไหนไอ้ความคาดหวังนี่แหละมันจะนำมาซึ่งโทษภัยในการใช้ชีวิตของเราอย่างยิ่งอย่างยิ่งเลยนะดังนั้นใครไม่คาดหวังในสิ่งใดเช่น ปีที่ผ่านมา ถ้าเราไม่คาดหวังว่าเราจะเติบโตขึ้นกี่ตำแหน่ง เงินเดือนจะต้องเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ เราให้มันเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยของมันได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้น เพราะมันเป็นไปตามความสามารถของตัวเราเองที่เราทำมาตลอดทั้งปีถ้าเราทำเต็มที่ไม่ต้องไปคาดหวังกับสิ่งใดมันจะผิดหวังได้ไหมแม้มันจะได้น้อยจะผิดหวังไหม ไม่ผิดหวังเพราะเราไม่ได้ตั้งความหวังแต่ถ้าเราตั้งความหวังเมื่อไหร่โอ้ตลอดทั้งปีทำมาปีนี้ต้องได้ดีแน่เลยปรากฏผลประกอบการออกมาไม่ดีสำหรับตัวเราเองทุกข์ไหม ทุกข์เลยเพราะเข้าไปคาดหวังว่าต้องเป็นอย่างนั้นต้องได้อย่างนี้ดังนั้นคนคาดหวังย่อมผิดหวังต่อความคาดหวังเสมอเพราะผลที่เขาหวังนั้นจะไม่เป็นไปตามความพอใจของเขาได้เสียทุกครั้ง ถ้ามันเป็นไปตามความคาดหวังของตัวเองได้ทุกครั้งใครในโลกนี้จะเสื่อมจากอะไรได้ แต่ทุกอย่างมันเดินสู่ความเสื่อมอ่ะมันมีความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปเป็นธรรมดา อาจารย์ถามว่าทุกๆคนคาดหวังให้สามีภรรยาของตัวเองจะเป็นอย่างนี้ไปตลอดชีวิตนะ ทุกคนคาดหวังแต่สุดท้ายมันเป็นไหมล่ะ จากเมื่อก่อนน้ำหนัก50ทุกวันนี้มันน้ำหนัก80อย่างเงี้ย คาดหวังได้ไหมไม่ได้แล้วมันมีความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลาคาดหวังว่ามันจะใส่เสื้อผ้าทรงนี้ไปตลอดคาดหวังไหมคาดหวังแต่วันนี้ต้องตัดใหม่ไหมตัดใหม่เพราะอะไรปัจจุบันเสื้อผ้ามันปริหมดแล้วเพราะน้ำหนักขึ้นอย่างเงี้ย เราคาดหวังว่าจะไม่ให้สามีภรรยาเราแก่ คาดหวังแต่มันแก่ไหมสุดท้ายมันแก่แน่นอนมันอาจจะแก่เร็วกว่าที่เราคิดไว้ด้วยก็ได้ด้วยซ้ำไปก็ได้ใช่ไหมมันมีความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงเสื่อมสลายไปเป็นธรรมดาเพราะอะไรมันเป็นตถตามันเป็นของมันเช่นนั้นเองมันไม่มีทางแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปเป็นโดยประการอื่นได้เลย ดังนั้นถ้าเรามีความคาดหวังในสิ่งใดย่อมผิดหวังในสิ่งนั้นเสมอในงานเราก็เหมือนกันถ้าเราคาดหวังย่อมผิดหวังแต่ในทางกลับกันถ้าไม่คาดหวังเราจะมีความสุขได้ต่อการไม่คาดหวังนั้น ความสุขต่อการไม่คาดหวังเช่นอะไรเช่นการที่เราอยากให้คนเซอร์ไพรส์วันเกิดเราอะ แล้วปรากฏเขาเซอร์ไพรส์วันเกิดด้วยการซื้ออะไรก็ไม่รู้มาอย่างเดียวที่เราไม่พอใจเลยอะทุกข์ไหมทุกข์แล้วเริ่มโวยวายโอ้โหปีที่แล้วกูทำให้มึงตั้งเยอะตั้งแยะปีนี้มึงทำให้กูแค่นี้เองเหรอเนี่ยมันจะเริ่มคิดแล้วใช่ไหมกูสาเตรียมของขวัญวันแต่งงานไว้ให้อย่างดีเลย สมมุติซื้อทองเส้นหนึ่งเนี้ยมันกับซื้อน้ำให้เราขวดเดียวโออิชิ20 บาทอย่างเงี้ยทุกข์ไหมเริ่มทุกข์เพราะอะไรเราคาดหวังว่าของเราเหนือกว่าเขาก็ต้องเหนือกว่าเราหรือเสมอกับเราคาดหวังผิดหวัง แต่ในทางกลับกันไม่คาดหวังลืมไปด้วยซ้ำว่าปีนี้มันเป็นวันนี้มันเป็นวันครบรอบแต่งงานลืมไปสนิทเลยแต่ปรากฏเขาเซอร์ไพรส์จัดงานใหญ่โตเราเดินเข้ามาแล้วเขาก็เซอร์ไพรส์ดีใจไหมดีใจเพราะอะไรมันไม่ได้คาดหวังเลย happy ไหม happy เลยมีความสุขดังนั้นอย่าไปคาดหวังกับสิ่งใดเพราะไม่คาดหวังมันย่อมไม่ทุกข์แต่เมื่อคาดหวังความทุกข์ย่อมเกิดขึ้นในจิตใจเสมอ ในโลกเราอะชอบสอนให้คาดหวังมันผิดแย้งกับหลักคำสอนพระเจ้าเราคาดหวังว่าอะไรคาดหวังว่าต้องประสบความสำเร็จเท่านั้นอายุเท่านี้ต้องมีบ้านอายุเท่านี้ต้องมีรถอายุเท่านั้นต้องเป็นอย่างนั้นอายุเท่านี้ต้องเป็นอย่างนี้ทำ TikTok ของเราต้องมีคนติดตามเยอะๆต้องมีคนดูมากๆมันคาดหวังไปหมดทำคลิปนี้โอ้ตั้งใจทำคลิปนี้อย่างดีเลยเดี๋ยวเวลาคลิปออกมาแสดงผลงานออกมามันต้องมีคนติดตามเยอะแน่นอนเจ้านายต้องพอใจผลงานประชาชนหรือคนที่เกี่ยวข้องกับเราต้องพอใจแต่ปรากฏเขาไม่พอใจเพราะอะไรมันเป็นความคิดของเราคนเดียวว่านี้เรียกว่าดี อาจารย์บอกว่ากระโถนของอาจารย์ดี แต่พวกเราไม่ได้ยินกับกระโถนเลยเราจะเห็นว่ามันเป็นของดีไหมเนี่ย ก็ย่อมไม่เห็นว่าเป็นของดีถูกต้องป่ะแต่คนที่เขาเห็นค่าของกระโถนเขาย่อมเห็นว่ามันเป็นของดี เหมือนในโลกเราเขานั่งประมูลรูปภาพกัน แต่พวกเราไม่ได้เก่งเรื่องศิลปะเขาประมูลรูปภาพกัน ถ้าเราไม่ได้เก่งศิลปะเราก็จะมองว่าการมองรูปภาพเนี่ยหรือการประมูลรูปภาพราคาหนึ่งเป็นล้านเป็น10 ล้าน20 ล้านเราก็มองรู้ว่าโอ้โหเพอเจอร์ได้เอาเงินไปทำอย่างอื่นดีกว่า แต่มึงลืมไปหรือเปล่าว่าในเงินเขาไม่ใช่เงินเราใช่ปะเราลืมในเรื่องนี้ตลอดเวลากับสองความชอบแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน ดังนั้นการมีค่าสำหรับเขาไม่ได้หมายความว่ามันจะมีค่าสำหรับเราและการมีคุณค่าสำหรับเราเราก็เอาความมีค่าในจิตใจเราไปยัดเยียดให้คนอื่นชอบแบบเราก็ไม่ได้เหมือนกัน ดังนั้นเราอย่าไปคาดหวังมันคาดไม่ได้หน้าที่เราคืออะไรทำสิ่งนั้นให้เต็มที่เต็มกำลังความสามารถเท่าที่ตัวเองจะทำได้แล้วปล่อยให้มันเป็นไปตามเหตุและผลของตัวมันเอง ไม่ต้องไปรู้สึกอะไรไม่ต้องไปคาดหวังอะไรไม่ต้องไปรอคอยอะไรเดี๋ยววันหนึ่งมันจะแสดงผลออกมาเองในตลอดระยะเวลา2 ปีที่อาจารย์ทำ TikTok มาเนี่ยอาจารย์ไม่เคยคาดหวังเลยว่าจะต้องโด่งดังอาจารย์ทำหน้าที่แค่ว่ามีโอกาสในการประกาศคำสอนพระเจ้าได้ยินแค่ไหนเอาแค่นั้นคนรู้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นไม่ได้ไปคิดนึกติดตึกว่าโอ้โหต้องดังระดับประเทศต้องคนรู้จักไม่ได้ต้องการในสิ่งนั้นเลยและอาจารย์มองว่าการที่คนรู้จักทั้งประเทศเป็นโทษด้วยซ้ำเพราะอะไรมันส่องมาที่เราหมดเกิดการจับผิดขุดคุยสารพัดเรื่อง สุดท้ายมันนำมาซึ่งโทษภัยแก่ตัวเราเองทั้งสิ้นไม่ได้อยากได้แต่เจตจำนงสุดท้ายแล้วมันได้มาก็ต้องปล่อยให้มันเดินไปตามเหตุตามปัจจัยหน้าที่เราทำทุกอย่างให้บริสุทธิ์ยุติธรรมทำทุกอย่างให้ถูกต้องตามธรรมถูกต้องตามกระบวนการของกฎหมายจะไม่มีใครสามารถตำหนิติติงหรือคัดง้างต่อสิ่งที่เราลงมือกระทำได้สุดท้ายเขาเหล่านั้นจะแพ้ภัยไปด้วยตัวของเขาเองดังนั้นถ้าเราจะช่วยเหลือใครจะทำอะไรก็แล้วแต่ถ้าเราทำด้วยความบริสุทธิ์ใจไม่ได้คาดหวังสิ่งใดวันนั้นผลที่ตอบแทนกลับคืนมามันจะเป็นผลที่เต็มกำลังสติ ในสติปัญญาที่เราลงมือกระทำไปผลตอบแทนย่อมกลับมาดีเสมอ หลายคนรู้ข่าวแล้วว่าอาจารย์เป็นบุคคลล้มละลาย ที่พยายามมีคนขุดคุยเรื่องประวัติหรืออะไรก็แล้วแต่ขึ้นมาซึ่งอาจารย์เนี่ยตามใช้หนี้มาตลอดแต่คนเนี่ยมันขุดก่อนที่อาจารย์เนี่ยจะเปิดเผยเพราะจะตั้งใจจะเคลียร์เรื่องนี้ให้จบจบเสร็จแล้วปุ๊บเราจะประกาศให้เขาฟังว่าธรรมะพุทธเจ้าเนี่ยสามารถแก้ไขชีวิตคนคนหนึ่งที่เคยทำความเลวความชั่วหรือเคยทำให้ตัวเองพลัดพรากผิดหวังหรือทำให้ตัวเองเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จเพราะการบริหารจัดการการเงินของตัวเองไม่ดียังไง พอเวลาวันหนึ่งก็มีคนขุดออกมาจากความที่เรามีชื่อเสียงมากเพราะเขาเข้าใจว่าเราเนี่ยเป็นมิจฉาชีพไปเปิดรับบริจาคแล้วมีการฉ้อฉลฉ้อโกงใส่ร้ายป้ายสีด้วยคำไม่จริงมากมายแต่สุดท้ายอาจารย์ก็แสดงความบริสุทธิ์ด้วยการเปิดเผยบัญชีโพสต์ statement ทุกใบทุกหน้าลงหมดเขาก็ตัดประเด็นเรื่องมิจฉาชีพออกไปเหลือประเด็นเรื่องล้มละลายก็ใส่ร้ายป้ายสีสาดโคลนแต่เพราะเขาไม่รู้ข้อมูลว่าอาจารย์ใช้หนี้กำลังจะหมดแล้ว อีกนิดเดียวก็หมดแล้วแล้วปัจจุบันขณะก็หมดเรียบร้อยแล้ว2 ล้านกว่าบาทหมดในระยะเวลาที่อาจารย์วางไทม์ไลน์ไว้ทั้งหมด หมดตามกระบวนการที่อาจารย์วางไว้แต่ไม่ใช่ปลดล้มละลายยังไม่ปลดล้มละลายตอนนี้รอกระบวนการที่เจ้าหนี้เนี่ยมารับทรัพย์กลับคืนไปแล้วเราก็จะปลด มีหลายคนมาพบกับอาจารย์ว่าเฮ้ยคนที่ล้มเหลวขนาดนี้มีหน้าอะไรมาสอนชาวบ้านคนที่เคยเป็นหนี้ถึงขั้นล้มละลายมีหน้าอะไรมาสอนธรรมะพุทธเจ้าอาจารย์นี่แหละมีหน้าในการสอนมากกว่าคนอื่นเพราะอะไรตัวเองเคยล้มเหลวแล้วกลับมาประสบความสำเร็จได้ตัวเองเคยเป็นหนี้สินล้นพ้นตัวแต่สามารถล้างหนี้สินให้กับตัวเองได้จนหมดแล้วใครจะดีไปกว่าการสอนธรรมนี้ดีไปกว่าการเอาประสบการณ์จริงมาสอน ใครมันจะดีไปกว่านี้เอาคนสำเร็จมาสอนหรือไม่เคยสำเร็จอะไรสักอย่างเลยมีแต่ทฤษฎีในหัวไม่เคยลงมือกระทำจริงกับคนคนหนึ่งลงมือกระทำจริงล้มลุกคลุกคลานมาจนสำเร็จได้เราคิดว่าเราจะฟังแบบอย่างนั้นจากใคร ไลฟ์โค้ชมากมายไม่เคยลงมือทำธุรกิจด้วยตัวเองแต่สำเร็จในการเป็นไลฟ์โค้ชให้ทฤษฎีต่างๆด้วยการพูดเก่งแต่ไม่สามารถลงมือกระทำแก้ไขสันดานคือการกระทำของตัวเองได้สอนแต่เป็นทฤษฎีพวกเราก็หวีหวากับเขาแต่คำถามประสบการณ์จริงในชีวิตเขา เอาตรงไหนมาสอนไม่มี ดังนั้นหลักคำสอนพระพุทธเจ้าพระองค์เนี่ยทรงล้มลุกคลุกคลานในการปฏิบัติตามธรรมของพระองค์เห็นผิดแก้ไขความเห็นผิดด้วยการบำเพ็ญทุกขกิริยาตลอด6 ปีเดินผิดทางหมดเลยไม่มีทางไหนถูกเลยแม้แต่ทางเดียวเคยมีสนมมากมายเป็นพันคนลายล้อมอยู่ในปราสาทราชวังเคยเสพกามทั้งวันทั้งคืนไม่เคยหยุติในการเสพกามประพฤตินอกใจอยู่ตลอดเวลาไม่มีศีลไม่มีธรรมตอนสมัยเป็นโพธิสัตว์อยู่ แต่เพราะวันหนึ่งพระองค์ทรงเห็นแล้วว่าสิ่งเหล่านี้เป็นโทษจึงกลับตัวเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนใจใหม่ออกค้นหาความจริงอันประเสริฐ4ประการที่เรียกว่าอริยสัจสี่ จนวันหนึ่งพระองค์สามารถพ้นจากความทุกข์เหล่านั้นได้จึงนำประสบการณ์ทั้งหมดที่พระองค์ทรงล้มลุกคลุกคลานเอามาบอกสอนตามความเป็นจริงให้คนรู้ตามได้ องคุลิมานเคยฆ่าคนตายถึง999คน บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ได้เพราะเขาเปลี่ยนแปลงสันดานตัวเองในวันนั้นปฏิบัติตามหลักคำสอนพระเจ้าแล้วเริ่มต้นชีวิตใหม่ หญิงโสเพณีเคยขายบริการทำผิดทำพลาดในชีวิตแต่เมื่อวันหนึ่งมีโอกาสในการได้ยินได้ฟังธรรมะพระเจ้าบรรลุเป็นโสดาบัน จนสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วเลิกในการทำอาชีพในสิ่งเหล่านั้นได้แล้วทำได้อย่างถูกต้อง ตามหลักคำสอนพระเจ้าสามารถมีชีวิตที่มีความสุขได้ในปัจจุบัน คนดีคือคนที่รู้จักแก้ไขสันดานคือการกระทำของตัวเองแล้วยอมรับว่าตัวเองเคยชั่วเคยเลวแล้วสามารถเปลี่ยนแปลงสันดานคือการกระทำของตัวเองได้จนกลับมาเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เป็นคนดีนี่เรียกว่าสัตบุรุษคนดี คนดีไม่ใช่ว่าคนเลวที่ติดคุกออกมาแล้วเขาจะไม่มีโอกาสในการเปลี่ยนแปลงสันดานคือการกระทำของตัวเองได้เลย เขาสามารถเปลี่ยนให้เป็นคนดีได้เสมอ ดีหรือเลวมันวัดกันที่ปัจจุบันมันไม่ได้วัดที่อดีตที่จบไปแล้วเพราะฉะนั้นทุกเราทุกคนเหมือนกันเคยจะพลัดพรากผิดหวังจะเสียใจจะร้องไห้น้ำตาไหลกับสิ่งใดมาก็แล้วแต่นั่นมันคืออดีตที่จบไปแล้วหน้าที่เราคือสร้างเหตุปัจจัยทำปัจจัยให้อยู่ครบถ้วนบริบูรณ์สมบูรณ์อยู่ในปัจจุบันเมื่อเราทำปัจจุบันดีอนาคตข้างหน้าย่อมออกมาดีเช่นเดียวกันใครทำปัจจุบันดีอนาคตย่อมดี ปัจจุบันดีถ้าอนาคตมันจบไปแล้วเราไม่สามารถทำให้มันดีได้เราย้อนกลับไปแก้ไขอดีตเมื่อวานไม่ได้จำไว้กรรมคือการกระทำมันเดินหน้าอย่างเดียวไม่มีถอยหลังกลับเหมือนเครื่องบินเลยเครื่องบินเดินหน้าไม่มีหยุดอยู่กับที่แล้วไม่มีบินถอยหลังเดินหน้าอย่างเดียว ตกคือตกตายคือตายแล้วเริ่มการบินใหม่ ดังนั้นพวกเราทุกคนเริ่มต้นใหม่ได้เสมอใช้ชีวิตเริ่มต้นอยู่ในหลักของคุณธรรมจริยธรรมตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้ายอมรับตัวเองว่าสิ่งไหนไม่ดีเปลี่ยนแปลงแก้ไขตัวเองใหม่ การที่เราเป็นหนี้สินมันเป็นกันทุกคนแต่มันอยู่ที่การบริหารจัดการในชีวิตเราว่ามันจะบริหารจัดการกันยังไงความโกรธความเกลียดความคับแค้นใจมีกันทุกคนเป็นธรรมดาของมนุษย์แต่อยู่ที่เราจะสามารถจำกัดความควบคุมตัวเองในการที่จะกำจัดไอ้สิ่งที่เป็นราคะโทสะโมหะความโกรธเกลียดอาฆาตพยาบาทมาดร้ายความโลภเพ่งเล็งอย่าได้ทรัพย์ของบุคคลอื่น ความมีความลุ่มหลงต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งเราจะกำจัดสิ่งเหล่านี้ออกไปในปัจจุบันได้ยังไงต่างหากมีไม่ผิดผิดตรงที่มีแล้วไม่บริหารจัดการมันให้ถูกต้อง ดังนั้นการบริหารจัดการความทุกข์ของตัวเองต้องเริ่มต้นบริหารจัดการที่ใจแล้วมันจะส่งผลออกมาที่กายกับวาจาแล้วการบริหารจัดการความทุกข์ของตัวเองต้องบริหารจัดการในปัจจุบันไม่ใช่ไปโหยหาอดีตที่ผ่านมาและไม่ใช่ไปรอคอยมุ่งหวังถึงอนาคตแต่ต้องบริหารจัดการอยู่ปัจจุบันขณะนี้ปัจจุบันเป็นอย่างไงเอาตรงนั้นไม่ต้องไปสนใจว่าอดีตเป็นยังไงอดีตเป็นบทเรียนทำผิดไปแล้วสำรวมระวังอย่ากลับไปทำแบบเดิมอีกแล้วเริ่มต้นในการใช้ชีวิตใหม่เมื่อใช้ชีวิตใหม่ได้แล้วดีแล้วรับผลของการกระทำในอดีตไปอดีตผลของการกระทำมันจะวิ่งกลับมาชนเราจะวิ่งกลับมาหาเรามากมายมหาศาลขนาดไหนจะทำให้เราทุกข์ร้อนใจขนาดไหนก็ตาม เราวางใจเป็นกลางไม่ต้องไปยินดียินร้ายความทุกข์เหล่านั้นสุดท้ายเราก้มหน้ารับกรรมตัวนี้ไปวันหนึ่งกรรมตัวนี้จะเสื่อมสลายไปเองเพราะอะไรมันใช้จนหมดแล้วเมื่อใช้หมดทีนี้จะรับผลของกรรมอะไรดีอย่างเดียวไม่มีเลวเลยเพราะอะไรหลังจากทำผิดนั้นไม่เคยทำชั่วทำเลวอีกเลยไม่เคยทำผิดทำพลาดอีกเลยมันก็จะต้องรับผลแต่ดีอย่างเดียวไม่มีเลวเลย เหมือนเราเป็นหนี้ แล้วเราไม่ไปกู้หนี้ยืมสินไม่ไปหาหนี้มาโปะหนี้ไม่ไปเอาหนี้มาปิดหนี้ไม่ไปอยากได้อยากมีอยากเป็นจนเกินต่อความพอดีของตน เมื่อเราใช้หนี้เก่าไม่เพิ่มหนี้ใหม่หนี้เก่าจะหมดไหม ย่อมหมดไปเรียกว่าใช้ผลของกรรมคือการกระทำเดิมที่ตัวเองเคยไปเป็นหนี้ไว้สมมุติเราต้องใช้หนี้ตลอด1ปีก้มหน้าใช้ไปตลอด1ปีใช้จนกว่าจะหมดมีมากใช้มากมีน้อยใช้น้อยตามกระบวนการที่เขาวางแผนไว้ให้เรา ใช้ให้หมดแล้วอย่าไปก่อหนี้เพิ่มเมื่อครบ1ปีหนี้สินหมดไหมหมดเรียบร้อยแล้วเมื่อหมดเรียบร้อยแล้วหลังจากนี้จะมีหนี้ใหม่ได้ไหมในปัจจุบันขณะเนี่ยมีหนี้ใหม่ไหมถ้าหมดแล้วย่อมมีไม่ได้เพราะอะไรไม่ได้ไปกู้หนี้ยืมสินอะไรมาเพิ่มเมื่อไม่เพิ่มย่อมมีความสุขเกิดขึ้นแล้วในปัจจุบันเพราะพ้นจากพันธนาการของการเป็นหนี้สิน ถ้าไม่สร้างเพิ่มนะเมื่อไม่สร้างเพิ่มจากนี้จะรับผลของความสุขจากการไม่เป็นหนี้ตลอดไปจนกว่าเราจะตาย ดังนั้นถ้าเราสามารถรักษาอัตภาพของการไม่เป็นหนี้พ้นจากการเป็นหนี้ทั้งปวงได้เราย่อมมีความสุขมากในปัจจุบัน อาจารย์ประกาศได้ตอนนี้อย่างเต็มปากเต็มคำว่าอาจารย์ไม่มีหนี้สินอีกแล้วหมดเกลี้ยงแล้วไม่คิดจะเป็นอีกแล้วตลอดชีวิตนี้เพราะเห็นมาแล้วว่าการเป็นหนี้มันเป็นทุกข์อย่างยิ่งในโลกนี้ยังไงอาจารย์จึงประกาศกับตนเองเป็นสักขีพยานเป็นประจักษ์พยานชัดไม่ใช่สาบานประกาศต่อตรงตั้งสัจจะอธิษฐานว่าจะไม่เป็นอีกแล้วไม่มีไม่เอา ไม่เอาอย่างเดียวไม่มีการผ่อนไม่มีการชำระไม่จำเป็นว่าของมันต้องมีของมันจำเป็นไม่มีคำว่าจำเป็นถ้าเราไม่มีตังค์ ดังนั้นแม้จะจำเป็นแค่ไหนถ้าไม่มีตังค์ไม่จำเป็นต้องมีก็ได้ อันนั้นมันเกินกว่าจำเป็นของจำเป็นต้องมีตังค์ซื้อไม่มีตังค์ซื้อเรียกว่าเกินกว่าจำเป็น เพราะฉะนั้นความจำเป็นของแต่ละคนแตกต่างกันไม่มีการเหมือนกันเลยแม้แต่คนเดียวจำเป็นของเราจำเป็นของเขาต่างกันแต่จำเป็นของเราต้องไม่เดือดร้อนตนเองไม่เดือดร้อนผู้อื่นไม่เดือดร้อนทั้งตนเองและผู้อื่นทั้งสองฝ่ายนั่นแหละเป็นความจำเป็นแบบมีคุณธรรมจริยธรรมเป็นความจำเป็นแบบไม่เบียดเบียนเดือดร้อน เพราะฉะนั้นอาจารย์จึงกล้าบอกเสมอว่าเมื่อเราพ้นจากพันธนาการจากความทุกข์เหล่านี้แล้วนั่นแหละจึงเป็นสักขีพยานได้ว่าธรรมะของพระเจ้ามันเป็นสิ่งน่าอัศจรรย์สามารถเปลี่ยนแปลงคนคนหนึ่งที่เคยหลงผิดให้ก้าวเข้าสู่ความเห็นที่ถูกต้องได้เมื่อเรามีความเห็นถูกต้องการปฏิบัติเหล่านั้นย่อมนำไปสู่กระแสแห่งความถูกต้องได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วเนี่ยการจะใช้ชีวิตยังไงก็แล้วแต่เราต้องกลับมาจุดเริ่มต้นคือต้นเหตุแห่งความทุกข์มันเกิดที่อะไรก็ต้องกลับไปแก้ไขต้นเหตุแห่งความทุกข์ตัวนั้นให้ได้ ดังนั้นวิธีการแก้ไขความทุกข์ที่ดีที่สุดและง่ายที่สุดเร็วที่สุดคืออะไรกลับมาแก้ไขที่ตัวเองอย่าไปเที่ยวแก้ไขชาวบ้านอย่าไปเที่ยวแก้ไขคนอื่นแก้ไขตนเองทำผิดเรื่องอะไรเดินกลับไปสู่จุดมุ่งหมายหรือจุดต้นเหตุ ต้นเหตุแห่งความทุกข์คือตรงไหนกลับไปดูตรงนั้น วิธีการรู้ตัวให้เร็วที่สุดคือการต้องมีสติสัมปชัญญะ การที่จะฝึกรู้ได้ว่าอันนี้เป็นทุกข์แล้วต้นเหตุแห่งความทุกข์จริงๆเกิดขึ้นจากตรงไหนเราต้องมีสติในเรื่องนั้น สมมุติเรากำลังแก้ไขความทุกข์เรื่องการเป็นหนี้ตั้งสติให้ดีแล้วกลับไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นต้นเหตุจริงๆสาเหตุจริงๆพวกเราทุกคนจะรับรู้ได้ว่ามันเกิดจากความอยากของเรา ถ้าเราไม่อยากจะไม่ไปแสวงหาสิ่งใดมาเพราะอยากจึงไปแสวงหาสิ่งนั้นมาเมื่อแสวงหาสิ่งนั้นมาแต่ตอบสนองต่อความต้องการไม่ได้จึงไปขวนขวายอย่างอื่นมาเพิ่มเติมจนในที่สุดมันนำมาซึ่งความพลุงพลังในการใช้ชีวิตแล้วนำมาซึ่งความทุกข์อย่างยิ่งในปัจจุบัน แล้วเราก็จะมักพูดกันติดปากว่ารู้งี้ รู้งี้กูไม่น่าเอามาเลยรู้งี้กูไม่น่าทำแบบนี้เลยรู้งี้กูไม่น่าทำแบบนั้นเลยมีแต่คำว่ารู้งี้เต็มปากเต็มใจไปหมดเพราะอะไรมันทำผิดไปแล้วมองเห็นโทษทีหลังลงมือทำไปแล้วก็ต้องรับผลของการกระทำนั้นพระเจ้าจึงสอนว่าก่อนทำสิ่งใดอย่าไปมองเห็นแต่ประโยชน์ของมันเพียงอย่างเดียว ให้มองเห็นโทษของมันด้วย พระเจ้าบอกว่ามันมี3กรณี 1. อัสสาทะแปลว่ารสอร่อยของสิ่งที่เราชอบพอใจ 2. อาทินวะแปลว่าโทษที่เกิด